ภาวะเศรษฐกิจจังหวัดบึงกาฬในเดือนกรกฎาคม 2567 บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจจังหวัดบึงกาฬหดตัวในอัตราที่ลดลงอยู่ที่ร้อยละ -2.62 จากร้อยละ -6.68 ในเดือนก่อนหน้า และเมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน สะท้อนจากเศรษฐกิจด้านอุปทาน การผลิต หดตัวจากดัชนีผลผลิตภาคบริการและดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรม ในขณะที่เศรษฐกิจด้านอุปสงค์ การใช้จ่าย ขยายตัวจากดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐเป็นสำคัญ ด้านรายได้เกษตรกรในจังหวัดบึงกาฬมีอัตราการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง จากราคายางพาราและข้าวเปลือกเป็นสำคัญ สำหรับด้านเสถียรภาพทางเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อทั่วไปปรับเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนหน้า จากหมวดอาหารสดที่มีผลของฐานต่ำในปีก่อนประกอบกับราคาผลไม้เพิ่มขึ้นตามผลผลิตที่ลดลงจากผลของภัยแล้ง ด้านการจ้างงานมีอัตราการขยายตัวสะท้อนจากจำนวนผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่เพิ่มขึ้นและจำนวนผู้ที่อยู่ในกำลังแรงงาน เศรษฐกิจด้านอุปทาน การผลิต ในเดือนกรกฎาคม 2567 พบว่าหดตัวร้อยละ -15.65 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน สะท้อนได้จากดัชนีผลผลิตภาคบริการหดตัวร้อยละ -20.96 จากการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มขายส่งขายปลีกลดลงร้อยละ -29.70 ในขณะที่การจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มโรงแรมและภัตตาคารและภาษีธุรกิจเฉพาะเพิ่มขึ้นร้อยละ 57.50 และ 1.17 ตามลำดับ ประกอบกับจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นร้อยละ 4.13 ซึ่งเป็นผลมาจากปัจจัยพิเศษวันหยุดยาวหลายช่วงและการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวตลอดทั้งปีของจังหวัดบึงกาฬ ดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมหดตัวร้อยละ -5.80 จากปริมาณผลผลิตยางพาราลดลงร้อยละ -91.75 จากสภาพภูมิอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการกรีดยางพารา ในขณะที่จำนวนอาชญาบัตรสุกรจำนวนอาชญาบัตรโคเนื้อและปริมาณผลผลิตปาล์มน้ำมันเพิ่มขึ้นร้อยละ 74.05 23.87 และ 23.86 ตามลำดับ สำหรับดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมหดตัวร้อยละ -1.88 จากจำนวนโรงงานอุตสาหกรรมและจำนวนเงินทุนจดทะเบียนของอุตสาหกรรมลดลงร้อยละ -3.03 และ -2.22 ตามลำดับ ในขณะที่ปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้นร้อยละ 14.52 เศรษฐกิจด้านอุปสงค์ การใช้จ่าย ในเดือนกรกฎาคม 2567 พบว่าขยายตัวร้อยละ 14.20 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน สะท้อนได้จากเครื่องชี้ดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐขยายตัวร้อยละ 31.16 จากรายจ่ายลงทุนส่วนราชการเพิ่มขึ้นร้อยละ 177.76 คิดเป็น 235.40 ล้านบาท และรายจ่ายประจำส่วนราชการเพิ่มขึ้นร้อยละ 8.21 คิดเป็น 356.50 ล้านบาท ภายหลังพรบงบประมาณปี 2567 มีผลบังคับใช้เมื่อปลายเดือนเมษายน โดยรายจ่ายลงทุนส่วนราชการขยายตัวตามการเบิกจ่ายของโครงการลงทุนด้านคมนาคมและชลประทาน ประกอบกับรายจ่ายประจำส่วนราชการขยายตัวตามการเบิกจ่ายเงินบำเหน็จบำนาญและค่ารักษาพยาบาลข้าราชการรวมถึงค่าตอบแทนพนักงานของรัฐ ดัชนีการค้าชายแดนหดตัวร้อยละ -13.45 จากการส่งออกสินค้าชายแดนลดลงร้อยละ -29.80 คิดเป็นมูลค่าการส่งออกสินค้าเท่ากับ 49.64 ล้านบาท สินค้าส่งออกที่สำคัญได้แก่น้ำมันปิโตรเลียมและน้ำมันที่ได้จากแร่บิทูมินัสปุ๋ยเคมีและโครงรถเกษตรเล็กรุ่น 4 เกียร์และ 8 เกียร์พร้อมอุปกรณ์ครบชุดเป็นต้น ในขณะที่การนำเข้าสินค้าชายแดนเพิ่มขึ้นร้อยละ 577.54 คิดเป็นมูลค่าการนำเข้าสินค้าเท่ากับ 66.66 ล้านบาท สินค้านำเข้าที่สำคัญได้แก่พลังงานไฟฟ้าเมล็ดข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และมันสำปะหลังตากแห้งเป็นต้น ดัชนีการบริโภคภาคเอกชนหดตัวร้อยละ -8.66 จากจำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่และจำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลจดทะเบียนใหม่ลดลงร้อยละ -29.70 และ -19.57 ตามลำดับ ซึ่งลดลงอย่างต่อเนื่องตามความระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อของสถาบันการเงิน ประกอบกับการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มลดลงร้อยละ -2.56 ในขณะที่ปริมาณจำหน่ายน้ำประปาเพิ่มขึ้นร้อยละ 18.77 สำหรับดัชนีการลงทุนภาคเอกชนหดตัวร้อยละ -1.05 จากจำนวนรถยนต์เพื่อการพาณิชย์จำนวนเงินฝากรวมและจำนวนสินเชื่อรวมลดลงร้อยละ -37.50 -1.97 และ -0.03 ตามลำดับ ด้านรายได้เกษตรกรในจังหวัดบึงกาฬพบว่ารายได้เกษตรกรในเดือนกรกฎาคม 2567 เพิ่มขึ้นร้อยละ 17.58 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน สะท้อนได้จากดัชนีราคาผลผลิตภาคเกษตรกรรมขยายตัวร้อยละ 24.81 จากราคายางพาราและข้าวเปลือกเป็นสำคัญ ในขณะที่ปริมาณผลผลิตหดตัวประกอบกับมาตรการควบคุมการส่งออกข้าวของอินเดียที่ยังมีอยู่ ด้านการเงินพบว่าปริมาณเงินฝากรวมหดตัวร้อยละ -1.97 เท่ากับ 21,969.55 ล้านบาท และปริมาณสินเชื่อรวมหดตัวร้อยละ -0.03 เท่ากับ 32,761.05 ล้านบาท สำหรับด้านอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทเทียบกับดอลลาร์สหรัฐในเดือนกรกฎาคม 2567 เฉลี่ยแข็งค่าขึ้นตามการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐ หลังตัวเลขในภาคการผลิตและการจ้างงานรวมถึงอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐส่งสัญญาณชะลอลงมากกว่าตลาดคาด ทำให้ตลาดปรับเพิ่มความน่าจะเป็นที่ธนาคารกลางสหรัฐจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยจาก 2 ครั้งเป็น 4 ครั้งในปีนี้ เสถียรภาพเศรษฐกิจพบว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปของจังหวัดบึงกาฬในเดือนกรกฎาคม 2567 อยู่ที่ร้อยละ 1.73 ปรับเพิ่มขึ้นจากร้อยละ 1.37 ในเดือนก่อนหน้า จากหมวดอาหารสดที่มีผลของฐานต่ำในปีก่อนประกอบกับราคาผลไม้เพิ่มขึ้นตามผลผลิตที่ลดลงจากผลของภัยแล้ง และราคาน้ำมันเบนซินยังคงเพิ่มขึ้นตามราคาน้ำมันดิบในตลาดโลก ด้านการจ้างงานในเดือนกรกฎาคม 2567 อยู่ที่ร้อยละ 4.42 สะท้อนจากจำนวนผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่เพิ่มขึ้นและจำนวนผู้ที่อยู่ในกำลังแรงงาน ด้านการคลังในเดือนกรกฎาคม 2567 พบว่าผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณรวมมีจำนวน 610.27 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 44.81 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน โดยเป็นผลการเบิกจ่ายรายจ่ายลงทุนจำนวน 235.40 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 77.76 และรายจ่ายประจำจำนวน 356.50 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 8.21 สำหรับผลการจัดเก็บรายได้ในเดือนกรกฎาคม 2567 มีจำนวนทั้งสิ้น 41.76 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 35.15 จากการจัดเก็บรายได้ของด่านศุลกากรบึงกาฬ หน่วยงานราชการอื่นๆ สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่บึงกาฬ สำนักงานธนารักษ์พื้นที่บึงกาฬ และสำนักงานสรรพากรพื้นที่บึงกาฬเพิ่มขึ้นร้อยละ 623.21 252.01 171.36 33.03 และ 5.65 ตามลำดับ สำหรับดุลเงินงบประมาณในเดือนกรกฎาคม 2567 พบว่าขาดดุล 599.87 ล้านบาท สะท้อนบทบาทการคลังในการสนับสนุนเศรษฐกิจในประเทศ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่เพจ Facebook สำนักงานคลังจังหวัดบึงกาฬ และสามารถดาวน์โหลดไฟล์ข้อมูลภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดบึงกาฬได้ที่เว็บไซต์สำนักงานคลังจังหวัดบึงกาฬ หัวข้อผลการปฏิบัติงาน และหัวข้อศูนย์ข้อมูลเศรษฐกิจ ขอบคุณค่ะ